สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยคักแขนอีหลีปู่เอิ้นเอาเลยมื้อนี้
ครับ ครับ เอิ้นเอาใจเฮ็ด
แปลก
เอิ้นมาเอาเงิน
ปู่ไม่เคยเรียกนะครับ
แม่นครับ
มื้อนี้เอิ้นเอา
เอิ้นมาให้เอาเงินมาปู่
แม่นครับ แล้วเอาเงินมาแจก มาแจกตัวแจกตัวดีให้ไปแลกเอาโลด คันบ่มั่นใจอีหลีบ่ บ่เอิ้นเดะ
เออ
ครับบ่เอิ้นบ่เขียวมาเดะว่าทั่วไปคันบ่มั่นใจ
อืม เชื่ออยู่ค่ะ
โอ
ครับ
ภูมิ้ปู่ออกหลายเที่ยล่ะปู่ก็บ่ออก
ครับ แม่นครับ
แต่กี้นั่นตำนานถูกจนจ้างหมอลำ
ครับ แต่อันนี้ก็คือมั่นใจหลายว่าทั่วไป คันบ่มั่นใจหลายบ่ บ่เขียวว่าเถาะ
เออ
ครับเพราะว่า
อืม
คัน
บ่ได้ฝันจั่งซี้มาโดนแล้วเดะ
นั่งคอยแอดมินนี่ประมาณสองสามชั่วโมงเลยนะครับ
อืม
แม่นครับ
นี่
นั่งท่าคักนั่งท่าแหน่
จังมารอดแต๋ว
เออ
ยามเลขสิเข้าว่าติ
ครับ
อืม
เพราะว่าบ่ บ่ บ่ได้ฝันแค้นแค้นแบบนี้โดนแล้วแหม ครับบ่ได้
อืม
บ่มีแบบนี้โดนแล้วว่าทั่วไป
อืม
บัดนี้ถามว่าคักบ่
ครับ
คัก คักกว่าคักว่าทั่วไป โคตรกว่าคักพู้นล่ะ จักสิว่า
โคตรกว่าคัก
อื
เออ จักสิว่าคักทรงใดล่ะ
มคักอีหลี
เออ
ครับ คัน คันว่ากันก็สิ ฮ้วย กันจนคร้านกันพู้นล่ะ คันว่ากองก็จนคร้านกองพู้นล่ะไป
ฝัน
ครับเป็น
อืม
จั่งใดน้อค่ะ
จั่งซั้น
คือคักคักแท้งวดนี้
ว่าพื้นว่าฝันลักษณะที่คันฝันเห็น อ่า เสี่ยวรักหมู่รักผู้เก่าเนี่ยที่มันตายไปเนี่ยครับ คันฝันเห็นมันยามใดยามนั้นมาโลดตัวเนี้ย
ค่ะ เพิ่นเพิ่น
คันฝันเห็นเทื่อใดออกยามนั้นโลด
เพิ่นตายโดนแล้วบ่คะ
ฮ้วย ได้สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้ เพิ่นบ่ทันไปไสบ่
ก็อันนี้คันถามว่าไปไสบ่นี่ผมก็บ่รู้ปานใดครับ เพราะมีแต่ว่าอยู่ท่าเลี้ยงลูกช่วยเพิ่นว่า
อืม เพิ่นว่าน่ะบ่
<laughs> แม่นครับ
ปู่ถามเพิ่นติที่แรก
ครับ ถามในฝันล่ะว่าทั่วไป เอ้า มึงตายมึงบ่ไปไสบ่ซั้นดอก บ่ซั้น ท่าอยู่เลี้ยงลูกช่วยเจ้าอยู่ว่าซั้นว่า
โอ้
ปลูกเรือนน้อย เห็นปลูกเรือนน้อยอยู่ข้างบ้านพร้อมพู้นเดะในฝันก็ดาย แต่ว่าคันฝันเห็นมันยามใดยามนั้นเลขสิมักออกตัวนี้โลดครับ
เออ เป็นหมู่รักกัน
หมู่รักครับ หมู่รักกันสิ
บ่ไปไสสิเลี้ยงลูกช่วยเพิ่นว่า
แม่นครับ
คันบ่มีเงินเพิ่นก็เอาบอกเลขโลดจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับคันถึง อั่น เวลาที่มันสิให้ว่าทั่วไป หรือมัน
อืม
อืมๆ
สิช่วยนี่มันก็สิมาเข้าฝันโลด แต่สิบ่บอกเป็นตัวเลขดอก
เสียไปแล้วใช่ไหมครับเพื่อนเนี่ย
สิเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยไปแล้ว
อืมเพิ่นเพิ่นบอกว่าจั่งใดเกาะค่ะ
เที่ยคือมาเข้าฝันน่ะปั๊บเลขสิมักออกโลด
อืม
ออกตัวเดียวโลด ออกสองสี่คันเพิ่นนี้มาเข้าฝัน
อืม
หือ
คันเพิ่นนี้มาเข้าฝันเลขสิออกสองสี่โลดตลอด
อืม เพิ่น
ตัวเดียวเลยเหรอครับปู่
แม่นครับ ตัวเดียวเลย
เพิ่นอายุจักปี
ตายตอนอายุยี่สิบห้าปี ตกน้ำตาย
โอ
อืม
้
เป็นลักษณะนั้น
เพิ่นบอกว่าบ่มีเงินใช้เอาไปโลดติเพิ่นว่า
ครับคันฝันเห็นเพิ่นยามใดออกโลดว่าถ้าไปสองสี่
โอ้
หาใดหานั้นคันฝันเห็นเพิ่นเนี่ย แล้ว
อืม
ค่ะ
บ่ได้ฝันเห็นพร่ำเพรื่อเดะ
ค่ะ
ธรรมดาสิ สิบ่ฝันเห็นเลย เซย คันฝันเห็นยามใดยามนั้น งวดใดงวดนั้นว่าทั่วไป
ครับ
แม่น
ออกโลดสองสี่คันเห็นเพิ่นเนี่ย
อืม
แล้วเพิ่นก็สิบ่มาเข้าฝันเราพร่ำเพรื่อพร้อม ก็โดนปีที่จั่งมาเข้าฝัน อันนี้ก็ผ่านไปหลายปีแล้วจั่งฝันเห็นเดะเนี่ย
ค่ะ
อืม
อ่าทั้งๆที่บ่เคยฝันจักเที่ยก่อนหน้านี้ก็ได้
อืม จักปีล่ะปู่
ฮ้วย มันสองสามปีแล้วบ่จั่งมาฝันเห็นน่ะ เอาทั่วไปเป็นลักษณะนั้น
สองสามปี
แม่นครับ จั่งมาเข้าฝันน่ะว่าทั่วไป แต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นยามใดยามนั้นแม่นโลดสองสี่โลดบ่ไปตัวอื่นพร้อมเดะเดี๋ยวนี้
อืม อื
ครับ เป็นลักษณะนั้น
ม
คันฝันเห็นเพิ่นยามใดก็แม่นห่าโลด บ่บนก็ล่างโลดสองสี่โลดต้องมาว่าทั่วไป
เพิ่นเพิ่นนั่น เสียโดนสองสามปีแล้ว
บ่แล้วครับ เสียได้10กว่าปี
10 กว่าปีแล้ว
ว้าย
ครับ10กว่าปีแล้ว
ป๊าด
หลังจากผมแต่งงานได้ประมาณบ่ทันได้พอปีซ้ำเสีย
อืม เพิ่นเป็นหยังล่ะคะ
อืม
ตกน้ำตายมาครับ ตกน้ำตาย
อ๋อ เพิ่นก็บ่ไปไส
ก็สิรักษาตัวได้กันก่อนสิตายก็ได้เว้าเพิ่นได้เว้าไว้ว่าเดะว่าเจ้าได้ลูกน้อยนี่บ่ต้องยากดอกพี่หมูเพิ่นว่า
อืม อืมเออ ๆ
อ่าเดี๋ยวผมสิเลี้ยงช่วยดอกสิกวยอูให้ดอกว่าซั้นบ่ต้องให้ผู้อื่นมากวยนำยากเพิ่นว่า
อืม
ก็เว้ากันดิบดีบ่คิดว่าสิตายง่ายปานนั้นคือกันครับ เป็นจั่งซั้น
เว้า เพิ่นเว้าปุ๊บก็ตายเลย
บ่ทันได้พอโดน
โอ๊ย
ทันได้พอโดน ครับ
ตายเบญจเพส
อ่า ตายตอนอายุ25ปีเพิ่นตาย
อื
โอ้เสียใจนำ
ม
ครับ
เด้อค่ะบัดนี้
ครับ
ก็ถามว่าตายแต่โดนปานใดฮอดได้10กว่าปีแล้ว 16 16 17ปีแล้วครับ
โดนแล้วเดะเนาะปู่
แต่ว่าหั้นฝันเห็นเพิ่นดู๋บ่มันก็2-3เที่ยแล้วว่าต่อไป แต่พัดตายมาก็10กว่าปีก็บ่ได้ฝันเห็นดู๋เดะ2-3เที่ยหนึ่งเดะ
ครับ
ครับ แต่ฝันเห็นยามใดแม่นห่าออกโลดบ่24ก็42โลดว่าต่อไป
อืม
เป็น
เพิ่นเลย
อืม
จั่งซั้น
บ่ไปไส
ครับ
มันเคยออกใช่ไหมครับปู่?
บ่ว่าแต่เคยออกเป็นลักษณะนั้นมาตลอดเลยคันฝันเห็นห่าใดห่านั้นบ่มีพลาดเลยล่ะ
ออกเป๊ะเลย
ครับ เป็นจั่งซั้น ฝันเห็นเที่ยใดก็ออกโลดเที่ยนั้นว่าต่อไป
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่ได้มาเข้าฝันพร่ำเพรื่อพร้อม
โอ
คันมาเข้าปั๊บ้แม่นห่าออกโลดเลขตัวนั้น
อืมปู่ก็เลยอยากบอก
ครับ เป็นจั่งซั้น
FC ให้ได้แก้มือเนาะ
ครับ ก็เลยมั่นใจหลายก็เลยอยากก็เลยอยากให้แก้มือแดให้ได้แก้มือแหน่ซั้นดอก
ค่ะ
เออ
แม่นค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้น พาเสียหลายงวดแล้วก็ดายก็อยากให้ได้ทุนคืนแหน่จักหน่อย
บัดนี้ปู่ก็
4224
แม่นครับ
โอ้ไม่หลายหางนะปู่เนาะ
เบิ่งดวงคือเก่าบ่ปู่เดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งอยู่ครับ เบิ่งอยู่
ค่าครูค่าคายปานใดน้อค่ะ
ก็แล้วแต่สิให้คือเก่าล่ะครับผม ค่าค่ายมันมีได้แต่ค่าบายศรีที่ต้องได้จ่ายให้เขาอันนั้น
อืม อืม
ครับ เป็นจั่งซั้น แต่ว่าคันบ่มั่นใจอีหลีบ่บ่บ่เขียวให้เสียมาอัดเดะนี่
มานั่งท่า
เออ
ครับ
ตั้งโดน
เพราะ เพราะ
มื้อ
ขน
ปกติ
นี้เรียกครบเลยเนาะ
คิงลุก
คือตามให้ตลอดนะ แต่ว่าปู่
ปู่เพิ่นบ่สำบาย
ไม่ว่างงี้นะ
แม่นครับ
เพิ่น
ส่วนหลายสิบ่ค่อยว่างปานใด
บ่ค่อยว่าง
มื้อนี้เขียวเลยมื้อนี้
เออ เออ นั่งคอยเลยเนาะปู่
มื้อนี้
ครับ
เนาะ
อืม
มื้อนี้มักหลายตัว
เขียวต้อง
อ้าวกดไลก์กดแชร์ให้
นี้
ก็คือมั่นใจหลายเติบ
ด้วยนะคะ
คันบ่มั่นใจบ่บ่เขียวให้เสียเลามาเดะครับ เป็นจั่งซั้น
อื
บัดนี้ปู่บ่ได้ลงไปทางป่า
ม
อั่น
ไปถามว่าไปบ่ไปอยู่ครับ
ดงดิบป่าอั่น
แต่บ่ได้ไปสองมื้อนี่ล่ะ
บ่
ครับ
ครับ เมื่อยหลายนอน
เออ
นอนควงมื้อควงวันปานเข้ายามเข้าเวรพู้นล่ะ
ค่ะ
<laughs> สองมื้อ
สอง
อืม
ครับ
มื้อแล้วเนาะค่ะ
ครับ มั่นใจหลายเติบจั่ง จั่งเขียวเสียให้มาว่าเถาะไป เพราะว่ามันเคยเป็น
อัน อันนี้ฝัน ฝันได้กี่คืนแล้วครับปู่?
ได้คืนสองคืนนี่ล่ะครับ ฝันน่ะ
ที่ที่ว่าเพื่อนที่เสียแล้วมาบอกเนาะ
แม่นครับ เป็นจั่งซั้น ฝันได้คืนสองคืนแล้ว คันฝันเห็นเพิ่นยามใดมันแม่นโลดหั้นนะ คันบ่มั่นใจนี่สิบ่
อืม
บ่เขียวให้เสียมาถ่ายยากเดะว่าเถาะไป คันมั่นใจหลายเติบถาม
อืม
ค่ะ
ว่ามั่นใจปานใด ฮ้วย บ่ว่าแต่ร้อยแหล้ว พันพู้นเดะเดี๋ยวนี้คันถามผมอะ
โอ
โอ้
อ้าเป็นจั่งซั้น
้
ครับ คันบ่มั่นใจอีหลีก็บ่
ใช่อยู่ครับถ้าปู่
บ่เขียว
ถ้าปู่มั่นใจเนี่ย
ย่าย่าย่าพงไพรก็บ่ขึ้นมาหาบ่จ้าเดี๋ยวนี้
ก็มาอยู่ครับ ถามว่ามาบ่ก็มาอยู่ แต่ว่าเลาว่ารอให้ดอกเลาออกก่อนว่าซั้น คันดอกเลาออกเลาจั่งสิจั่งฤทธิ์เลาจั่งสิแรงว่าซั้น
อืม
ครับ
อ๋อจะมีดอกนำเป็นว่านเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ครับมีเลาเป็นว่านกันอยู่
ว่านชนิดนี้จะขึ้นแสงเวลา อั่น ออกดอกบ่จ้า
แม่นครับ ฤทธิ์จั่งสิแรงว่าซั้น
อื
เป็นลักษณะนั้น
ม
อืม
ปู่จันทร์ก็ไม่มาเลยอะครับปู่
บ่ครับ เลาช่วงนี้เลาติดงานติ ติดงานอยู่บ่ค่อยโผล่ปานใด
เข้าพรรษาเนาะช่วง
เออ
ครับ
นี้เนาะ เพิ่นก็สิเงียบก็สิได้นำหมู่
ก็ ก็สิมีงานทางไปของเพิ่นต่างหากติ ผมก็บ่รู้คือกันบ่ค่อยเห็นเลาปานใด
ครับ
ของย่าก็รอให้ดอกออกซั้นเลาว่า คันดอกเลาออกเลาจั่งสิฤทธิ์เดชเลาจั่งสิแรงว่าซั้น
อื
ค่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้น
ม
บัดนี้หมู่นี้เกิด พ.ศ. ใดค่ะปู่
สองสี่ สองห้าสองสี่
ป๊าดโธ่
252 ก็โอ้
อา
มันก็ตรงกับ 24 ปู่เลย
อืมมาตรงกันแท้บาดนี้
ครับสองห้าสองสี่
โอ
ตร้งมาได้ว่า
อุ๊ย ตรงกันเป๊ะเลย
พ.ศ. ไว้นำห่า FC สิไปตำ
ครับ
มันก็มีอะทั้ง
ลาว
25 ทั้ง 24 เบิกทรัพย์
ไปไปตำลาวได้บ่ปู่มื้ออื่น
ครับฮ้วย ก็สิได้รวมมิตรล่ะครับผม
เออสามารถไปได้นะปู่เนาะ
ร่วมมิตรไป
ครับ
ตำลาวนำ
ครับ อาจสิไปลาวนำก็ได้ว่าทั่วไป
มักออกลาวแท้เดะ คันยามเราปล่อยจั่งซี้เนาะปู่เนาะ
ครับ
2524
มัน
ครับ
แต่ก็ไปต่างประเทศบ่อยเหมือนกันนะเลขปู่เนาะ
ตรงกันแท้
แม่นครับผม
สี่ตัวพอดี
ครับ สองห้าสองสี่แหละพ.ศ.
ครับ
เกิดเพิ่น
แต่นิยมที่สุดคือธนาคาร
ครับ
เออ
ไปฝากเงิน
เอออั่น ไปอั่น
อ
มันสิอือกเลขธนาคารดู๋
ม เออ สังเกตดูนะ
ครับ แม่นครับ
อืม
ครับ เลขปู่
ไปทุกเลข อืม
พ.ศ. เกิดเพิ่นสองห้าสองสี่แหล้ว
อืม
เป็นหมู่รุ่นพี่ครับ หมู่รุ่นพี่แต่ว่าถือกัน
ครับ
หมู่รุ่นพี่อยู่แพร่แต่แต่ถือศักดิ์เอา ถือ ถือศักดิ์ว่าผมเป็นอ้ายเสียเดะ เอิ้น เอิ้นเรานี่เอิ้นพี่หมูพู้นเดะ
โอ
อื้
เขานับถือเนาะปู่เนาะ
มเพิ่นนับถือ
ครับเขานับถือ
ค่ะ
ครับ
นับถือเรายกให้เป็นผู้พี่
อื
ก็เล่นนำกันมาจนว่าพู้นล่ะ
ม
อืม
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น
ใส่ พ.ศ. นำแหน่เจ๊นงห่า สองห้าสองสี่ เขียนสี่ตัวไปเลย
สองห้า อ่าสองห้าสองสี่ พ.ศ. เพิ่นเกิด
อืม ห่า FC ไปเมืองลาวมื้ออื่น
ตาย เพิ่นตายตอนอายุได้ซาวห้าปี
โอ๊ยเป๊ะกันเบิดซุอย่าง
อืม
ครับ ตอนเพิ่นตาย
อืม
แต่ว่าคันเลขออกยามใดแม่นตัวนี้โลด
จ้ะไผสิไปตำลาวสี่ตัว
อันนี้เพิ่นยามใดแม่นห้าโลด ถ้าไปสองสี่บ่สี่สองก็สองสี่โลด
ค่ะ
ครับ
อืม
เป็นจั่งซี้มาหลายรอบแล้วครับ ก็ ก็สิมั่นใจหลาย ก็ซั้นบ่เขียวให้เสียมาเดะเดี๋ยวนี้
อื
อืม
ญ้อนคำว่ามั่นใจแรงนี่แหละ
ม
ญ้อนคำว่ามันเคยเป็นนี่ล่ะ
มันเคยเป็นเนาะปู่เนาะ
อืม
ครับ มันเคยเป็นแล้วก็บ่ บ่ บ่พลาดพร้อมนะที่มันเคยเป็นมาก็ดาย
โอ้ครับ
อืม
คัน คันเห็นมันยามใดยามนั้นแม่นโลดเด้
ปู่ยกเลขให้เบิ่งนำแหน่ก็ได้ค่ะ
ฝันบ่จ้ะ
ฝันบ่
ฝันไหมปู่ฝันไหม?
ถามว่าเลขมักน่ะมีอยู่
มักอันไหนปู่?
เอาบ่ความฝัน
อันนี้อันนี้คือเลขที่ว่า อั่นหมู่รักนี่ให้มาสิเป็นรักษานี่
เอา เอามา
นี่เลขหมู่รัก
อือ ๆ ๆ หมู่รัก
เออ มันสิเป็นตัวนี้แหละเนี่ย มันเป็นตลอด แต่ว่าเลขมักของ อั่น ผมเองนี่คือตัวนี้ นะครับ เลขมักของผมเอง
มาจั่งใดศูนย์หนึ่งสี่นี่ปู่
014 นี่เหรอครับปู่?
นี่เลขคิดมักซื่อซื่อดอกครับ คิดมักว่ามันงามซื่อซื่อดอก
บ่ฝันเกี่ยว
คือมักว่ามันงาม
แม่นครับ คิดมักว่ามันงามซื่อซื่อ เผื่อไว้เผื่อไว้ครับ
อืม
เผื่อไว้ ห่าเที่ยมันสอดมาห่าเที่ยอาจสิเป็น
ถ่าย ไว้ก่อนพี่น้อง
อาจสิเป็นบนก็ได้หั้นนะ สองสี่อาจสิเป็นล่างก็ได้ ก็จั่งซี้นะ
อืม
ครับ
เพราะว่ามัน มันเคยเป็นว่าตัวต่อไปสองสี่มันหั้นบ่มาตรงตัวว่าสิเป็นล่างหรือเป็นบน มันมาได้เบิดทั้งสองหม้อง
อื
ครับ เป็นจั่งซั้น
พาไปหมดเนาะ
แล้วทำไมไม่มีเก้าศูนย์แบบเบิกทรัพย์
ใส่ 90 นำแหน่
จะเอา
หมู่อั่น
นะครับ
อิหยังเกาะ เพิ่นว่า อั่น อิหยังเกาะ ฝันน่ะแหมปู่ปู่ลืม
โอ้
เอาบอกให้ความฝันก่อน
เว้าให้ฟัง
เอาทีแรกเลยเนาะเอายาวๆเลยบัดนี้
ที่มา 90 เออ ที่ว่าพญานาคบ่
ก็คือฝันเห็นที่แรกก็คือเห็นหมู่รักนี่แหละว่าต่อไปก็คือ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ถามมันว่าเอ้ามึงตายแล้วมึงบ่ไปไสบ่ซั้นดอก
อืม
ค่ะ
มันเลยว่าบ่ได้ไปไสแล้วว่าซั้นน่ะว่าอยู่อยู่ไสเลี้ยงลูกช่วยพี่หมูนี่แหล้วมันว่า
ครับ
อืม
แต่ปลูกเรือนน้อยเที่ยงที่มันปลูกอยู่ข้างเรือนนี่ล่ะแต่เป็นเรือนหลังน้อยๆเอาต่อไปนี่คือที่ไปที่มาที่แรก
อืม คือหมู่แม่นบ่ค่ะ
ครับคือหมู่รักนี่ล่ะ
เออ
มันละชวนไปฆ่างูว่าซั้นงูใหญ่ว่าซั้นก็มีแต่คอขาพี้ล่ะว่าต่อไป
ค่ะ
อืม
ฆ่าไปฆ่ามามันแล้วบ่เบิดเป็นจักเที่ยว่าต่อไปมันละชวนเราเราต้องไปฆ่าแม่พญามันว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้
ในฝันเนาะ
ครับในฝันไปฆ่าแม่พญามันไปโกนเอาว่าซั้น
ค่ะ จ้ะ
พอโกนไปโกนมาเป็นตัวงูอยู่แต่เป็นตัวป้อมๆเป็นลายคือจั่งลายงูเหลือมนี่ล่ะแต่ว่าหั้นเป็นตัวใสๆแหมครับ
ตัวใส ๆ
ครับคันว่าเป็นงูหั้นมีตีนออกมาคือจั่งเต่าเนี่ย
อืม
แต่ว่าเหลียวเข้าไปทางในเหลียวเราเหลียวไปมันสอดแล้วมันใสเนาะเป็นก้อนทองเท่ากำปั้นอยู่ข้างใน
อืม อื
อ่า อยู่ทางในตัวงูนั่นน่ะ
ม
ครับเป็นก้อน
ค่ะ
อื
ทอง
ม
บัดนี้ในฝันนั่น
ครับ
ผมละเขาสิเอาค้อนมูดมันว่าต่อไป
อืม
อ่าหมูหักแล้วว่าอย่าอย่าบ่บ่ต้องบ่ต้องขามันเป็นลายคือจั่งลายงูเหลือมนี่ล่ะแต่มันใสส่องสอดทางในน่ะเป็นก้อนทองก้อนทองกำปั้นนี่ล่ะ
อืม อื
มันมันว่าในความฝันนั้นมันบอกว่าเป็นนี่นะพญางูมันว่าคันได้พญางูไปก็ซ้ำซังงูได้เบิดซุโตล่ะเพิ่นว่า
ม โอ
เป็นจั่งซั้นค้รับ นี่นี่คือท้าวความฝันที่ฝันเห็นมันว่าต่อไปบ่ได้ฝันเห็นแนวอื่นเลยเนี่ยเห็นหมู่หาย้อนฝันเรื่อง.